สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณปา PONNE พามาเปิดพิสดารนะคะ นี่น่ากินมากเลย มาซูมใกล้ๆหน่อย นี่เขาเรียกว่า ห่อหมกขนมถ้วย อ่าเขาเรียกว่าห่อหมกขนมถ้วยนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูเลยว่าอร่อยไหม เป็นห่อหมกปู อร่อย ทานอะไรทุกๆอย่างนะคะ เราสามารถที่จะโรยคอลลาเจนเข้าไปได้เลย อันนี้มันเป็นหลายเมนูใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ก็โรยนิดนึง อันนี้เป็นน้ำก็โรยนิดนึง ก็ช้อนหนึ่ง อันนี้เป็นน้ำซุปก็โรยนิดนึง โรยข้าวนิดนึงนะคะ ร่างกายนะคะ ถ้าขาดคอลลาเจนนะ ก็จะไม่ดีอะค่ะ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของร่างกายเลยนะคะ ซึ่งยิ่งพออายุเยอะอะ จะไม่ผลิต คอลลาเจนจะไม่ผลิต แล้วก็อาหารที่เราทานปกติไปเนี่ย จะมีการดูดซึมได้น้อย เพราะร่างกายเราเสื่อม ถ้าทานคอลลาเจนเป็นประจำ เราจะชะลอความเสื่อมได้ดียิ่งขึ้น อย่างปาเนี่ยมีลูกสองคนคือแบบแย่ไปแล้วนะ สุขภาพก็แย่แล้ว แล้วก็ผิวพรรณก็แย่แล้ว แต่ตอนนี้คือมันฟื้นฟูขึ้นมาได้ ก็ ก็ดีอะค่ะ ทานอยากให้ทุกคนทานนะคะ โอเค บ๊ายบาย ทานกับข้าวก่อน